ที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตอนนี้นะครับ แม่กำไลนะครับกำลังจัดเตรียมนะครับ เป็นคาเฟ่เปลือกหอยนะครับ เพื่อต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็จะมีกาแฟมีเครื่องดื่มมีน้ำดื่มนะครับ ก็คาดว่าจะเสร็จภายในเดือนนี้นะครับ ยังไงจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกทีนะครับเอาตอนนี้เนี่ยกำลังร้อนมากเลยช่วงบ่ายเลยบ่าย 2นะครับ ไปดูกันว่าแม่กำไลเนี่ยทำอะไรอยู่นะครับเชิญนะครับ ก็เร็วๆนี้อย่างที่บอกนะครับ คาเฟ่แม่จะมีอะไรบ้างครับ อาหารเนี่ยมีอาหารอะไรแนะนำ
ทำจากเนื้อ ก็น่าจะง่ายๆ เป็นเนื้อหอยลวก ซีฟู้ดเนี้ย กำลังคิดอยู่ <laughs> น่าจะมีหลายๆหอย
ก็เดี๋ยวเตรียมเลยนะครับก็มีเครื่องดื่มกาแฟนะครับ มีเอ็นหอยเนื้อหอยนะหอยสดสดเนื้อหอยสดสดเอ็นหอยสดสดนะครับ ยังไงฝากติดตามแล้วก็มาชิมมารับชมนะครับ กันที่คาเฟ่เปลือกหอยนะครับ ของแม่กำไลอยู่เพชรเกษม 68 นะครับ นอกจากท่านมาได้ชิมอาหารอร่อยแล้ว ทานเครื่องดื่มคลายร้อน